แพท ณปภาเฉลยคำตอบเงาผู้ชายในกระจก เป็นคุณแม่โสดบุตรหนึ่งที่สวยและแซ่บได้ฉายาแพท แปดจี สำหรับแพท ณปภาตันตระกูล หลังเธอมีประเด็นเปิดตัวหนุ่มรุ่นน้องอีกวันก็ปิดตัวทันที Move on ไว จนทำแฟนคลับจับตามองหนุ่มๆคนใหม่ของเธออยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดเธอทำเพื่อนดาราปออนบอดีตคู่จิ้นของเธอทักถามกลางไอจีเมื่อเห็นเงากระจกเป็นผู้ชาย อยากรู้ว่าใครเอ่ย ซึ่งประเด็นนี้เกิดจากที่สาวแพทโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมมาในเซตภาพลงอ่างเล่นน้ำกับน้องเรซซิ่งที่น่ารักและสวยแต่หลุดโฟกัสเงาที่กระจกที่หนุ่มปอถามว่าเงาอ่ะเงางานนี้แม่แพทก็ได้ออกมารีบเฉลยทันทีเลยค่ะว่าคนดูแลแพทง่ายที่เคยเจออะทำเอาหนุ่มปอร้องอ๋อทันทีเลยหากย้อนกลับไปนั้นปออนบซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวจิ้นกันมีแนวโน้มว่าจะจีบถึงขั้นหนุ่มปอเผยว่าแพทคือสเปคได้เผยถึงเรื่องนี้ผ่านรายการโดยยอมรับว่างงกับเรื่องนี้เหมือนกันแต่ก็ยินดีที่อีกฝ่ายเจอคนที่ชัดเจนกว่ายินดีหลีกทางให้ชอบเขาไหมก็แฮปปี้เวลาอยู่ด้วยกันชอบแพทหรือเปล่ายิ้มพูดยากก็ชอบก็แฮปปี้อยู่ด้วยแล้วแฮปปี้ทำไมไม่จีบเขาผมว่าเรื่องพวกนี้ไม่ควรรีบอ่ะเพราะว่าทำงานด้วยกันและผมก็โสดมาสักพักรู้สึกว่าถ้าจะเริ่มความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาผมไม่ใช่คนรีบที่จะเป็นแฟนกันภายในเดือนนี้ให้ได้ผมไม่ได้เร่งที่จะเป็นแฟนกับใครไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีนะแต่ผมรู้สึกว่าพี่แพทเขาผ่านเรื่องราวมาเยอะมากแล้วถ้าเราจะเข้าไปในชีวิตเขาเราก็ต้องชัวร์นะถ้าเข้าไปแล้วคบกันไม่ใช่ก็เลิกผมรู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติเขาผมไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีนะพูดด้วยสัตย์จริงแสดงว่าคิดจะจริงจังยังไม่ถึงขั้นจะจริงจังแต่ต้องดูตัวเองให้ชัวร์ง่ายว่าตัวเองโอเคไหมพร้อมที่จะ support เขาทุกเรื่องหรือเปล่าและเขา happy ที่จะอยู่กับเราจริงๆหรือเปล่า